ใช่ไหมปล่อยวางเลยโลกนี้ไม่ใช่ของเราคนเดียวเพราะนั้นก็อย่าไปยึดมั่นอะไรมากใช้ชีวิตแบบปล่อยวางบ้างถ้ายึดมั่นมากมันก็จะทุกข์จะเหนื่อยตัวเราเองนั่นแหละทั้งที่เราทำความดีมันก็จะเหนื่อยทำความดีแต่คนบอกไม่ดีอยากจะทำให้คนชมแต่คนไม่ชมก็เหนื่อยนะ <laughs> ใช่ไหมเอ๊ะเราทำมันดีนะเนี่ยแต่ทิฏฐิคนมันหลายแบบไงมันก็มองดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปล่อยวางไม่มีใครไม่ถูกนินทาในโลกใช่ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยพ้นไหมจากคำนินทาไม่พ้นนะ ขนาดพระพุทธเจ้าไม่พ้นเนี่ยนับภาษาอะไรกับเราใช่ไหมโอ้บารมีต่างชั้นมากเลยบอกโดนแน่นอนก็ธรรมดามองเป็นธรรมดาขณะที่ได้ลาภเห็นความเสื่อมลาภแล้วขณะที่เห็นความเสื่อมก็เห็นว่าเดี๋ยวความเสื่อมก็หมดเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงอย่าไปคิดว่ามันจะเสื่อมตลอดหรือมันจะมีลาภตลอดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมองเป็นธรรมดาแล้วเราก็จะได้ไม่ทุกข์